โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha เกม Rust นะครับ วันนี้เราจะมา raid วิถีจรนะครับ เราจะใช้ <laughs> เราเราไม่มีอะไรเลยนะครับในเซิร์ฟนี้ครับผม เราต้องหาของโดยการเผาบ้านแล้วผม
เอาเร็วอย่าเกินหน้าเดี๋ยวคนมา
แป๊บดึงดิแป๊บดึงแป๊บดึง
คนมาดิ
ตามมาจ้า
เอ๊ะนี่แหละนี่แหละมึงเจอกู
ไอสัตว์เอ้ย
ไม่ปิดอ่ะ ไม่ปิดอ่ะ กูเข้าก่อนนะ
ไม่เป็นเซียนไม่เป็นเซียน
เออไม่เซียนอ่ะ
อ๋อ
ไม่เซียนอ่ะ
ไหนแล้วจะเผาตรงไหนแล้วจ๊ะ
อ้าวเหี้ยว่าเขา
เฮ้ยนี่นี่นี่
เฮ้ย มันนอนอยู่นี่นี่
หยุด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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าเข้าไม่ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยมา
โอ้
แค่เนี้ยเฮ้ยเหล็กมีอยู่พี่เบนซ์เนี่ยเหล็กไม้ อ่ะคลิปกูจบแล้วเหรอ <laughs> คลิปกูจบแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อทุกคนแม่งไม่มีหายเลยวะ
จบแล้วอ๋อ
นี่ไงกระสุนดำเนี่ยมายิงได้ตรงเนี้ยเนี่ยคนดู
พี่ต้อง
ในบ้านได้นะ scav
เอ้ยสสแคปมีอะไร
ไม่ถึงห้าร้อยแล้วเท่าของมาย่อยเอาวะล่ะกระสุนดำมา
แลกแอลอาร์ป่ะแลก แอลอาร์ ป่ะเออ
เออเอามายิงก่อน
เอาป่ะ
โอเคเราจะ
เออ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 
raid ตามสัญญานะแต่เรา
มันจะมีปืนเหรอว่ามันนอนเนี่ย
เราจะโอ้
เออเอ้ยถ้าถ้า
อะไรเลย
แอล อาร์ พี่ไปเอาบ้านอื่นดีกว่าหรือไง
ได้หมดอะได้สี่ได้หกประตูอะสาม
บ้าน
อืมแต่
บ้านน่า
แล้วแต่ก็
แต่แต่ละ
สงสาร
หกประตู
บ้านนี้มันมันก็อาจจะได้ของอยู่แหละแต่ว่าไม่รู้จะมีปืนหรือเปล่า
เกลือเกลือ
โอเค
น่า
มาดู
ทุกคน
มี semi หรอก
คิดยังไงกับเราจะหลังไหนดีวะ
ให้ตาย
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เอากระสุนดำมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พี่เบนซ์ไปแลก
ไง
แอล อาร์ มานะครับผม
ตามดิ
เดี๋ยวเราจะไป ต่อบ้านเดิมนะครับตอนแรกกะจะเอาบ้านโจทย์แต่ว่า เรามีแค่ แอล อาร์กระบอกเดียวแล้วทั้งบ้านเนี่ย
มัน มันไม่นอนสักที
ใช่คือถ้าเกิดว่า แอล อาร์ เราหล่นเนี่ยทุกอย่างเราจบเลยนะครับผู้ชมเราจะไม่สามารถที่จะเอากระสุนดำไป raid ต่อได้นะครับ นอกจากว่าเราจะเจอ semi นะ โอเคเดี๋ยวจะไปต่อบ้านเดิมนะครับ
โอ้ห้าร้อยก็พอวันนี้
จริงๆแล้วมันเหตุการณ์ก่อนนั้นเนี่ยมันเดือดมากนะครับผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับผม มันยิงกันยับเลยอ่ะ
เล่าให้ฟังก็คิดว่าเป็นพล็อตหนัง
เออ ใช่คือแบบว่า ปืนเนี่ยตอนแรกเราไม่มีปืนกันเลยนะเราเราไปได้จากพวกมันมานะครับยิงตามพี่เบนซ์เขาเป็นก๊อต แอล อาร์ แทนผมแล้ว เก็บเรียบเลย
ส่วนท้องมีเท่าไหร่พี่
โอเค
ส่วนทองหมด มีอยู่สามสิบนัดในแม็กเนี่ย
โอเคพี่ต้องฆ่าให้หมดนะเว้ย
แล้วก็ แล้วก็ถ้าไม่หมดก็ต้องใช้กระสุนดำยิงคนดูคิดว่าไงวะ
โอเคกระสุนดำยิงด้วยวะ อย่างเปลือง หรือจะเอาหลังนู้นน่ะหลังปูนู้นน่ะ
หลังไหนก็เอาเลย
หลังปูนผู้หญิงอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลังเมียผมพี่เอาน่ะนู่นหลังนู้นน่ะ
โอ้ไม่ใช่อะไรอะ
หลักเมียที่
อ่า หลังเมีย
ได้กันตอนไหนอยากรู้
ฝรั่งไงผมชอบเลยฝรั่งอ่ะ
เออใหญ่ๆนะ
อืมไม่รู้ว่าฝรั่งจริงเปล่าไม่รู้
สะบุ้มสะบุ้ม
แต่แม่งสำเนียงฝรั่งเนี่ยใครอยู่กับพี่วะตอนนั้นอะพอทับเรือนเจโร่วะ
ผมอยู่ผมอยู่
มันเห็นชื่อปอนับอยู่บ่มันเลยไปดูหนังโป๊
อ๋อเอ้ยบ้านอยู่ตรงไหนวะลืมวะ
ผมไม่ไม่ค่อยเก็บแล้วอ่ะ skin
ช่วงกอบโกยกำไรคืน
แต่ผมขายที่ไม่ค่อยได้ใช้อะไม่ค่อยชอบ ยาก
โหดนะไพทอนนะ
มันโหดอะแต่มันยิงยาก
พี่เป็นคาวบอยได้ไงเนี่ยถ้าพี่ไม่ชอบไพทอนนะ
ก็พี่ใช้ทอมสันไง
ก็เล่นได้นะ
อ่าโอเค
ใช้ทอมสันนะโคตรดี
ช่วงนี้ผมยิงปืนพวกปืนผมชอบผมชอบยิง
ไม่ถนัดปืนพกอะถนัดปืนกล
เอ เค แล้วนะเว้ยเดี๋ยวนี้แต่ว่ายิงระยะใกล้นะ แต่ระยะไกลผมไม่ไม่เอาเอ้ยขวางระยะไกลผมไม่ไหววะ
เอาจุกไว้อ่ะ
พี่เป็นเอาที่เก็บเสียงไว้ใช่ปะ
เออเอาละ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาหลังนี้เลยท่านผู้ชม
มีของคือ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไอ้เหี้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ไม่ได้ดันเลยเองโดดคนเดียว
พี่หมอบเลยหมอบหมอบผม
เดี๋ยวโดดถอย
ดู
ไปหมอบผมไปดีกว่า
แหลกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ย หาย ไป
ดู
ได้เลย
เอาเลยเอาเลย
แต่ว่า
นู่นนู่นข้างในข้างใน ไอ้ cover หน่อยนะข้างบนอะ
ตั้ง
โอเคพวกเราแม่งพวกเราโคตรจนอ่ะเซิร์ฟเนี้ยแค่ปืนดีๆแล้วไม่มีใช้อ่ะ
เฮ้ยโดนโดนคนมีคนนั่นน่ะ
มันตั้ง ตั้งขึ้นยากที่ไหนดูดิ
จัดไป
ดูมันตั้งดิเหี้ย
ป้อมปืนนอกระวังนะพี่เบนซ์
ยากอ่ะ
กลับมาเดชช้าจริงเลย
เฮ้ย
เนี่ยโดนคนโดนคน
เลเซอร์ใครวะ อุ้ยห้องกล่องเลยพี่เบนซ์
เหี้ย
ไม่มีเหี้ยเลย
โอ้ โอ้
อะไรวะ
อย่ามัวอู้คนเดียว
ข้างบน
ไหนวะ
ดูด้วย
อะไรแล้วโอ้ย
ไหนอะกล่องไม้เหรอ
ข้างบนนี่ไง เนี่ยกล่องบนเนี่ย
โอ้ scrap เหรอ โอ้ scrap สองร้อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอุ้ยพี่มาดูซันเฟอร์มาดูซันเฟอร์นี่
เออ ต้องร้องก่อนเอาบิวเลยเหรอ โอ้บิวโอ้
ซันเฟอร์สามพัน
โอ้คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้ม
นัดเดียว กูบอกแล้วคนดูให้มาเลทหลังนี้มึงไม่ฟังกู
โอ้เป็นไง อ่า คุณคุณมาคำพูดเนี่ย
เก็บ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 
เอ้ยเอ้ยฆ่าพวกมันให้หมดเรียกกูว่าจอน ตายซะ ตายซะ
โอ้เหล็ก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 
ตายซะมึงอะ
โอ้โหดูในบิวดิของเยอะเยอะ
ตายซะมึงอะ โอ้ยคุ้มว่ะไอ้หลังเนี้ยแบบ
โอ้โหเก็บดิใครตัวว่างอ่ะ
เราไม่เสียอะไรเลย ผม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 เดี๋ยวผมไล่เก็บเหล็กก่อน บ้านเราขาดเหล็กเหมือนกันนะ
ในบิวอะในบิวอะ
ถอยถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยพี่เบนซ์ถอยหน่อย โอ้โหก้อนหินยัดเข้ มันก็มีของนะแต่มันไม่ยอมทำข้างบนได้เสร็จวะ
โอ้กระสุนต่อ
ฐานนี่จะเอาวะเนี่ยฐานอะ
เยี่ยมเลย
เอาดิพลาดคาทาน
โลเกตเพียบเลยวะ
เก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดอย่าให้เหลือเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างมีอีกป่าวะ
โอเค เอาคอนมาวะล่ะ
ห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้องอะไรวะ
อ๋ออันนี้ทางออกพี่ออกไปเจอต้นไม้อยู่ข้างหน้า
คลิปมันจะสั้นมากนะ
แค่เนี้ยนะ
เออคลิปสั้นเกิน
ไม่สั้นไม่สั้น เราได้เผาโอ๊ต มาคิดพลังสิบนาทีจะได้อย่างเยอะ
ได้ได้หมดอ่ะอุ้ยหนังเนี่ยเพียบเลยเก็บไปหนังสัตว์เนี่ยสำคัญตอนหลัง
เนี่ยก็ได้
ไหนเอามาที่ของสัตว์อะ
ผ้าเนี่ย เอามาแล้วเอามาแล้ว ก็อาหาร
มารวม ไหนไปส่งห้อง
ชื่อคลิปแบบว่า Raid บ้านแบบ easy Raid บ้านแบบ
เตายกกลับไปได้ยกกลับไปด้วยนะ
easy จัดฉากไง เอ้ยถ้าไอ้ทานเราไปด้วยเนี่ยทานเอาไปด้วยทานอ่ะ
โอ้ ฟันกันยับเลยวะ
ทานเราไม่มี
ดูอะไรสำคัญอีก ถ่านของผมเต็มแล้วพี่เว้นเอาเชือกเอาอะไรไปด้วยนะ
เรากลับมาขนอีกรอบดีกว่า
เออเออของเต็มแล้วแร่เต็มตัวเลยตอนเนี้ย
พี่ผมเคยหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเอเคมันเอเคผมซิมิผมชนะเอาเรื่อง
มีคนมาปะวะ
เพราะคนดูไม่พิมพ์ไม่ดีใจเป็นเพื่อนโอ้ ดูสิ
ระแวงไปหมดเลยวะเฮีย
ดูทานเนี่ยสิดู อู
ดูของไอ้ตัวผม้ดิท่านผู้ชมเยอะมากแร่ คุณรู้แล้ว ทำกล่องก่อน โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวทำกล่องก่อน เฮ้ยโอเค
เฮ้ยเนื้อเนี่ยเนื้อเอาไปด้วย
มันเข้าใจทำยังวะ เฮ้ยมันดูนี้ไอ้พี่เก่งเท่ดีว่ะพี่ มุมเนี้ย ขึ้นมาดูดิ
มันมีห้องนึงนี่ห้องอะไรวะ
ไหนว่าเซมิโอ้จอนโกหกบอกว่ามีเซมิ
นู่นเป็นหลังปูนนู่นหลังปูนสูงๆอะผมว่ามี
อีกห้องหนึ่งนะมันมีห้อง
ต่อเปล่าต่อเลยได้อยู่นะ
มันมีห้องนะพี่ห้องอะไรวะ
เอาของมาเก็บดิมาดิ
ห้องไหนห้องตรงนั้นมันออกมาตรงไอ้ส่วนข้างหน้าไงพี่ฟักทองอ่ะ
อ๋อเหรอ
โอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปเลยหลังอื่นต่อนะครับเพราะว่ากระสุนยังเหลืออยู่ใช่ป่ะเหลือเหลือเยอะป่ะ
เหลือ
คนหมดปะ
สี่เหลือสามสแต็ก
หมดปะแองเจโล
โอเคโอเค
หมดปะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไป raid หลังอีกเอ่ออีกหลังหนึ่งนะครับผมเป็นหลังตรงนู้นนะข้างหน้าเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า
หน้าเลยพี่หลังใหญ่เลย
เออมาดูกันว่าจะมีของบ้างเราจะเจาะเจาะบนไหมพี่ เจาะข้างบนดีกว่า
บนพี่ มันทำมั่วเลยพี่ผมเห็นเจาะประตูหน้าดีกว่าไหม
เอาเลย
ได้อะประตูหน้า
ด้านบนมันดูมั่วๆนะ
แต่
ลองขึ้นไปดูก่อนก็ได้
เออไม่คือ พี่ในความคิดพี่คือมันมันจะทำประตูข้างล่างหลายๆบานเว้ยแต่ประตูข้างบนมันจะมีน้อยเว้ยเข้าใจปะเหมือนบ้านเราอะ ข้างล่างมีหลายบานแต่ข้างบนมีน้อย แต่อันนี้ไม่แน่
ใช้แต่
ต้องลองดูก่อน อาจจะอาจจะมี
ดู
semi ก็ได้นะเว้ยหลังเนี้ย semi เจ็ดกระบอก <laughs>
เดี๋ยวก็พอพี่
แค่กระบอกเดียวก็
ให้มันได้กระบอกเดียวมัน
โดนยังวะ เนี่ย ดูดิพี่เก่งมาดูพี่
ฮะ
ลำบากเอาไม่ไหว
บ้านแม่งแปลกจริงวะ
ตูมันรีนิดนึงนะเนี่ย
ทำไมมึงไม่นอนวะ
ไอ้ประตูมันรีวะ
มึง
กำแพงเอ้ย เอ้าทำไมกำแพงมันรีแล้ว
อ้าวดีเคไว้ <laughs> เอาไงอะ
เอาวันดีเคไม่เอา
แล้วดีเคเลย
เอ้ยมันอาจจะมีของมันไม่เล่น
ขึ้นพี่ขึ้นชั้นบนดู
เอ้ไม่ได้ว่า
เซิร์ฟมารีวันนี้นะ
เอ้ก็ไม่ได้ของ
ดีเคหมดเลยว่ะ
เหล็กเหล็กดีเคหมดเลยอ่ะโอ้
อาจ
เออ
ลงในบิวไปไม่คุ้มอีก
จะเปิดเข้าไปให้ของดี
เอาไงจะไม่เอาว่าหรือหลังอื่นแล้วแต่
แค่แบบแค่แบบว่าบิ้วมันอาจ
แล้วแต่อะไรก็ได้
เอาไงแล้วแต่
จะเอาไหนแล้วแต่พี่เอาประตูล่างเลยเปล่า
แล้วแต่มึงเลย
ขึ้นได้ปะวะ
เอาเลยทำเลยทำเลยยิงเอาไปยิงเลย
เอ้า <laughs> ตายแล้วไอ้เหี้ย
เออหน้าเลยไหม
เออประตูหน้าเลยพี่เว้นเอาเลยพี่
ข้างบนไม่เจาะข้างบน
หรือเอาข้างบนเดียวพี่เว้น
มันข้างบนมัน
แล้วแต่
บันไดเรา
ลงยาก
ไม่รู้ว่าไม่อยากออกความคิดเห็นเดี๋ยวมันจะผิดพลาดได้ใส่ให้เต็ม
ก็มีไม่ใช่เหรอ บันได
ใช่
บันไดเราก็มีไม่ใช่ บันไดเราก็มีนี่
หมีเนี่ยผมแปะไปแล้วเนี่ยในโลกขึ้นไม่เป็นอะหล่นไปไง
โอ้ย
อ๋ออ๋อ อ่าไอ้สัตว์
ได้ปะขึ้นได้ปะ
มองไม่เห็น
ไหนพี่เบนซ์เนี่ยเอาเลยเนี่ย อุ้ยเหลือหกสิบเองพี่เบนซ์ <laughs>
อ๋อ
ลงสิบเป็นยิงเลย
ปุ้งปุ้งปุ้ง
อ๋อ
บ้านที่อะไรวะเนี่ย
ครับ
ทุกคนไม่รู้ว่าผมว่าน่าจะเกลือนะครับ เอาไอโร่ไปก่อนดิ <laughs> ไปก่อน
ไปอะพี่เอาไปมาเอาไปมา
ขอให้ ขอให้ผิดหวัง ขอให้มีของเป็นล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สาธุ
ตรงนี้มีชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่าง
มีเกตผู้นำพา
ต้องเจาะประตูต่อประตูต่อเลยพี่เว้น
เกตจงนำพาสิ่งของ เหลือเท่าไหร่วะนะ
สี่สองร้อยกว่า ประมาณครบยังวะพรทับอยู่ไหนวะข้างนอกอ่ะเอาอยู่บ้านอีก
ในห้อง ที่อะไรมันแตกวะ
ลงมาต่อพี่ ว่าเกลือแน่ๆเลยกูรู้สึกได้ว่าแม่งเกลือ เฮ้ย
เฮ้ยมีป้อมปืน
ลูกหมดปะน่ะ
ลงมาก่อนเร็ว
ไอ้เหี้ยแล้วนี่ชั้นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย อันนั้นน่าจะมีชั้นของอยู่พี่เบนซ์เนี่ยสองชั้นเนี่ยเอาไหนก่อนเอาล่างสุดก่อนไหมล่างสุดน่าจะมีบิวนะ เออเอาเลย
ลองป้อมปืนนะ อัดกันอยู่ ขึ้นขึ้นไปก็ต้ม
วิ่งป้อมปืนอ่ะพี่เบนซ์
ไปยิงประตูให้มันโดนป้อมปืนด้วย
อ๋อ มาดูกันครับบ้านเกลือ
ป้อมปืนไม่ต้องนี่มากก็ได้
เรือแน่นอน
ไม่ผ่านทีนะเหลือเท่าไหร่ด้วย
เฮ้ยมีกล่องอยู่ข้างล่างว่ะไม่เอาได้ทุบมาว่ะมีใครไม่ทุบบ้างวะ
มีมี
เอ้า ยิงโดนแต่ป้อมปืนในเวรเนอะ
อะไรอ่ะ <laughs> มีกระดูกด้วยนะ มันมีชั้นลงอีกนะพี่เก่ง
คนว่ะเฮ้ยกล่อง
อุ้ยมีคนห้องของห้องของ โอ้ เล่นกี่คนวะเนี่ยเอ้ยเตียงใหญ่พี่เบนซ์เจอเตียงใหญ่แล้วพี่
ว่าจะแต่งใหญ่แล้ว
ขอให้พวกเขาผิดหวัง
อะไร
โอ้ประตู
โอ้ scav
ขอให้
ไฮว่ะ
หกร้อย scav หกร้อย
ขอให้ได้ของ เนี่ยไม่คุ้ม
มีปืนปะวะ
กล่องเปล่ามึงจะใส่โค้ดล็อกหาแม่
ประตูไฮ
ไอประตูไฮพี่ประตูไฮ
สวย โอ้แร่มีวะแร่โอ้โห
เออเนี่ย
ซันเฟอร์พันซันเฟอร์
การ์ด
ไหน
ไม่เยอะไม่เยอะหรอก
โอ้คอมโพเนนต์เนี่ยเยอะเต็มไปหมด
เออได้อยู่
ไหน
อ๋อได้อยู่
ก็คุ้มอยู่นะว่าไง
อืม
น่าจะน่าก็น่าจะได้อยู่
แก้หกร้อยเนี่ยต่อทุนเอ้ยบิวเนี่ยบิวพี่เบนซ์จัดการบิวดิเผื่อมีพวกเหล็กไฮอะไร
กระสุนเนี่ยเอากระสุนเนี่ยเก็บกระสุนไปดิ เว้นกระสุนทอง
มีแคมป์ไฟเปล่าวะ
เฮดช็อต นะเดี๋ยวพี่ขอยิงนี่ก่อน
เหลือชั้นอยู่ได้
โอ้ คุ้มปะวะพี่มาดูดิ ผมไม่ไม่สามารถพูดได้ปะ
โอ้
ได้อยู่นะ โอ้ยเด็กไฮได้อยู่ได้เด็กไฮอยู่
หมดแล้วใช่ไหม โอเคทุกคน น่าจะเคลียร์นะผมหลังนี้
ชั้นบนนะพี่
เออพี่เบนซ์ข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะ เหลือปะพอปะ
ได้อยู่อะ
ขอเช็คของอีกรอบนะเผื่อเรา พลาดอะไรไป
โอ้โดนใครวะ
โอเค ตายหมดยังวะยังเหลือตรงนี้ดีกว่าเอ้ย
ทานเทินเก็บไว้ด้วยนะ
ตายซะ ตายซะมึงอะ น่าจะเลิกเล่น
เปิดดิเปิดไฟดิ
ใครมีไฟอ่ะเปิดไฟดิ ไม่เห็นอะไรเลย
เอาไว้ทางขึ้น
ฮีโร่ตีอะไรวะ เอาให้พังเหรอ เอาเลยพี่ ก่อนที่ไฟผมจะดับ ขอให้มีของอีกเถอะ หรือว่าทางออกวะ ว่าใช่
เวงเลย
ไปพวกเรา
ได้บิวยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ทำไมตรงนี้เป็นรูโบ๋เว้ย
เอา
อ๋อ
เอา
มันพังตอนเราเข้ามาพอดีพี่
โอ้โหเวน
เมื่อกี้ไงที่เรายิงประตูแล้วมัน
เราขึ้นไปยิงข้างบนไหมพี่
ของไม่หมดเลยนะเต็มเลย
อืม
เอาถ่านไปด้วยเก็บไป
ผมเก็บเก็บมาผมเอาของกลับไปเก็บบ้านก่อนแล้วกันนะ โอเคท่านผู้ชมครับก็ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับตอนนี้เรากำลังเริ่มเติบโตในเซิร์ฟนี้นะครับผมอาจจะยังไม่ได้ raid บ้านที่มีของ full นะครับต้องไปทีละ step นะครับผม โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับบ๊ายบาย